ตอนนี้นะคะเราแวะนะคะโอ้โหทำไมอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวเคลียร์โอเค คือเราก็จะเคลียร์ให้โซดานะคะ พักขาค่ะนางร้องค่ะ นางคงปวดฉี่ค่ะ นางร้อง โอเค แล้วก็อันนี้บนเขานะคะ บนเขาแต่เขาก็มีที่เหมือนที่พักรถให้เรานะคะ เนี่ย นี่ค่ะ มีตรงนี้นะคะ เหมือนพักรถให้เรา ข้างล่างก็เป็นเหมือนแบบว่า โซดาลงไปเดินได้นะคะให้ลุงเพราะว่า มันอึดอัดค่ะบอกตรงเลย คืออึดอัดมาก ดูค่ะ อันนี้เดี๋ยวป้าต้องจัดใหม่โอ้ยนี่ค่ะ200นะคะ เดี๋ยวขากลับไปอุบลต้องซื้อเพิ่มค่ะ ซื้อไปแจกเขา ตอนนี้ก็ เพราะบางคนเขาก็ไม่กินค่ะ เพื่อนที่ป้าเพซี่รู้จักก็เลยไม่ได้ซื้อไปเยอะนะคะ นี่ค่ะ ก็มีที่ โอ้โห ธรรมชาติดีมากเลยค่ะ แวะ ให้โซดากับลุงคิดเดิน คือโซดาเขาปวดขาลุงคิดด้วยค่ะ จริงๆค่ะเห็นแฟนทางบ้านหลายคนแนะนำให้เราแบบว่า ให้เรา ออกรถใหม่ค่ะ มันก็หลายอย่างเนาะไหนจะย้ายบ้านในบ้านเราก็ยังทำอยู่ อุ้ย มันแบบว่าทำอะไรพร้อมๆกันมันก็ไม่ไหวอะเนาะ มันก็ต้องดู pocket money ด้วยนะคะ ดู pocket money ด้วย เดี๋ยวป้าต้องเคลียร์สตอก่อนป้าก็ไม่ห่วงอะไรห่วงแต่ผักของเรานะคะ เออตรงนี้ดีเขามีที่จอดรถให้เราค่ะ มันบนเขาเลยนะแค่เนี้ยกำลังจะเข้าแพร่นะคะ กำลังจะเข้าจังหวัดแพร่ รถก็โอ้โหนะคะ โอบไปด้วย โคลนพอกหน้านะคะ เต็มไปหมดเลย เดี๋ยวค่อยเคลียร์ให้โซดามาก่อน นู่นค่ะโซดากับลุงคิดนะคะพักค่ะ ปิดก่อนเดี๋ยวแบตหมด ปิด ประตูรถก่อน ไม่รู้ตรงนี้ตรงไหนนะคะ แต่รู้สึกเขาจะมีศาลานะคะ เดี๋ยวไป survey นิดนึงนะคะ แต่ทางคือบนเขาแล้วนะคะ แต่ว่ากำลังมันเขาเนาะแถวนี้หลังจากที่เราขึ้นจากอุตรดิตถ์มาเนี่ยมันจะเขาอย่างเดียวเห็นไหมคะเขาทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เขาตั้งแต่ เข้าเขตอุตรดิตถ์เลยออกจากพิโลกมานะคะทั้งที่เขาทั้งนั้นนะคะ แต่เขาก็มีจุดพักรถมีจุดให้เรานั่งพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ อย่างเงี้ย ก็มีศาลาพักรถอย่างนี้นะคะ ตรงนี้ดีค่ะมาเจอให้ลุงคิดกับโซดา วิ่งพักสักนิดหนึ่ง ก็นี่ค่ะ ก็จะมีรถวิ่งอย่างนี้ เออตอนนี้ก็ จะเข้าเขตแพร่อุ้ยนี่มีป้ายตรงนี้นะคะแต่ป้ายตรงนี้มันขาลงนะคะเราก็ขาขึ้นเนาะ เราขาขึ้นอันนั้นป้ายขาลงนะข้างหน้าก็คืออุตรดิตถ์นะคะ เห็นไหมป้ายตรงนั้นนะคือตรงไปฝั่งนั้นนะคะถนนฝั่งนั้นจะเป็นอุตรดิตถ์นะคะลงไปเนี่ย คืออุตรดิตถ์ตอนนี้เราก็จะขึ้นแพร่ จะขึ้นแพร่ ออนซอนสตอมากเลยค่ะ โอ้โห อีก1 เดือนข้างหน้าไม่รู้มันจะวายไหมมันจะหมดไหมวายหมายถึงมันหมดหน้ามันนะคะ โอ้นค่ะ คือแบบเขาพักกันนะคะ พี่กับโซดาเขาจะชอบอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะแวะพักเรื่อยๆนะคะ เราจะแวะพักแบบเรื่อยๆ เพราะว่ารถมันอึดอัดเนาะ บอกตรงเลยค่ะ พูดแบบไม่อายเลยเดินเนินค่ะนางวิ่งค่ะ เนินค่ะ เออนางวิ่งอย่างเงี้ยค่ะนางชอบ ก็นี่นะคะก็พักเสร็จแล้วนะคะ ก็กำลังจะขึ้นมานะคะ ก็มีรถอีกคันนะคะนี่มีรถพี่เขาอีกคันนะคะมาจอดพักเหมือนกันนะคะ ก็จุดพักรถของเขาเนาะ นี่ค่ะ มีรถพี่เขาอีกคันมาพัก มันโล่งค่ะมันแบบว่ามันเป็น โล่งๆอะไรอย่างนี้นะคะที่จอดรถเนาะพักรถ ก็ดีค่ะก่อนขึ้นเขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นี่เหมือนเขาขายเป็ดหรือเปล่าเนี่ย มาแล้วค่ะลุงคิด กับโซดา เหมือนลูกเป็ดหรือเปล่าเนี่ย ลูกเป็ดไหม อ๋อไม่ใช่ เออฮะ โอเค เอาพักเอาลังลง นี่ค่ะ ให้โซดาขึ้น มาพักรถเหมือนกัน <laughs> พักรถเหมือนกันหมาเขาเมื่อยขาก็เลยพัก จะไปเอาอ๋อมีห้องน้ำด้วยเหรอฮะ อ๋อมีห้องน้ำด้วยนะคะ เนี่ยค่ะน้องเขาบอกว่ามีห้องน้ำอยู่ข้างในด้วยค่ะอ๋อ โอเค อ๋อโอเคอ๋ออยู่ตรงนี้อันนี้จะไปแพร่เขตแพร่หรือยังคะเนี่ย
ยังไม่ใช่ครับเขตอุตรดิตถ์ครับ
ยัง อุตรดิตถ์อยู่
ข้ามเขาลูกนี้ไปจะเป็นเขตแพร่แล้วพี่
อ๋อขอบคุณ
ไปไหนครับ
ไปเชียงใหม่
ไปเชียงใหม่
ใช่เนี่ยของก็เยอะขนของ
ผมก็ไปเชียงใหม่เหมือนกัน
เหรอโอเคค่ะ
ถ้าไปถึงแยกที่พี่ต้องเลี้ยวซ้ายขึ้นเชียงใหม่อ่ะ
อ๋อถึงแยกข้างหน้าเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
เคยมาใช่ไหมพี่
ก็ตาม GPS เลยค่ะ <laughs> เราวิ่งตาม
มันจะมีไฟแดงอยู่ไฟแดงเดียวแค่นั้นแหละ
เลี้ยวซ้ายเลยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ แต่น้องเข้ามาเข้าห้องน้ำนะส่วนลุงคริสก็อ๋อเขามีห้องน้ำตรงนี้ อ๋อไว้จุดบริการอ๋อน้องเขาบอกว่าตรงนี้ยังเป็นเขตอุตรดิตถ์อยู่นะคะ ยังเป็นเขตอุตรดิตถ์อยู่เขาบอกว่าต้องข้ามเขาลูกนี้ไปถึงจะเข้าเขตแพร่นะคะ น้ำให้โซดากิน This area อุตรดิตถ์ที่บอกว่า after this mountain
Yeah.
after this mountain ถึงจะ area แพร่
Uh-huh.
โอ้โหโซดา เดินทางแบบนี้อ่ะโซดาไม่กินนะคะ เดี๋ยวไปถึงเชียงใหม่ก็จะให้ลุงคิดอาบแชมพูอันนั้นอีกค่ะเพราะว่าอาบแล้วรู้สึกขนเขินแบบ ขนเขินนางดีขึ้นค่ะ เนี่ยให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูค่ะ ขนแบบเหมือนเริ่มขึ้นแล้วอะไม่ขาวไม่อะไรแล้วไอ้ที่บวมก็ไอ้ที่บวมกูดไหม
On the side.
เนี่ย ตรงนี้ที่บวมค่ะยุบไปละ เนี่ยค่ะตรงเนี้ยลุงคิดเปิดให้ดูเห็นไหมเหลืออยู่นิดเดียวค่ะ
Still there.
แต่ผอมลงมากเลยนะโซดา ไม่ค่อยกินค่ะ ไม่ค่อยกิน
Okay, up, car.
โอเคหรือยังตุ๋ย โอเคนะคะ FC บอกว่าโอ้โหลูกอึดอัดแทนเลย โอ้ซีคาแล้วอึดอัด
I know.
อึดอัดจริงๆค่ะแต่เราก็ต้องทำใจค่ะ ต้องทำใจค่ะ อ่ะ เอาสตอ ของแซ่บของ นัว
Just 4 hours.
คิดบอก ตีซะ4 ชั่วโมงนะคะทนเอา อดทนนะคะสวยทนได้ค่ะ สวยแกร่ง โอเคนะคะเดี๋ยวเราเดินทางกันต่อค่ะ โซดากับลุงพักขาละ น้องเขาก็ไปเชียงใหม่เหมือนกันค่ะน้องคนเมื่อ กี้
See you.
โอ้ลุงคิดบอกจะวิ่งอ้าวไปแล้วเหรอลุงคิด เดี๋ยว